มะเร็งปวดทรมานขาดสติและเสียชีวิตในที่สุดมะเร็งประเทศไทยติดอันดับที่หนึ่งมาสิบกว่าปี ความเจ็บปวดที่แสนจะทรมานสุดท้ายเข้าสู่การบำบัดเช่นผ่าตัดตัดแล้ว ตัดอีกคีโมหลายครั้งหรือใช้รังสี ที่สำคัญเซลล์มะเร็งอาจจะกลับมาอีกและอาจจะลุกลามไปอวัยวะส่วนอื่นของร่างกาย
โรคมะเร็งหลอดอาหาร การทำงานของหลอดอาหาร หลอดอาหาร มีความยาวประมาณ สิบ นิ้ว โรคมะเร็งหลอดอาหารพบมาก เฉลี่ยอายุประมาณ ห้าสิบห้า ปี ถึง หกสิบห้า ปี อาการที่สังเกต กลืนอาหารลำบาก น้ำหนักลด สำลักอาหารบ่อย จุกติดคอ แน่นในช่องอก เป็นสัปดาห์ กินลมปาก เสียงแหบ ไอแหบแหบ ควรปรึกษาแพทย์ด่วน สาเหตุ ทานอาหารของร้อนบ่อยๆ อาหารดอง เบคอน ไส้กรอก แหนม ที่มีสารไนโตรซามีน หรือดินประสิว สุรา บุหรี่ พันธุกรรม และปัจจัยอื่นๆ เมื่อพบว่าเป็นโรคมะเร็ง แพทย์จะใช้การรักษา ผ่าตัด ฉายแสง เคมีบำบัด หรือคีโม โรคมะเร็งหลอดอาหารค่อนข้างรักษายาก การตรวจสุขภาพประจำปี สามารถช่วยคัดกรองลดความเสี่ยงต่อชีวิต
สมุนไพรทางเลือกตัวช่วยสุขภาพที่ดี ธรรมชาติบำบัดด้วยสมุนไพร เราควรหาสมุนไพรมาดูแลและฟื้นฟูร่างกาย
ถ้าระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราแข็งแรง ก็เปรียบเสมือนเรามีหมอที่เก่งที่สุดอยู่ในร่างกาย เรชิพัฒน์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแรง มีสารอาหารที่สำคัญได้แก่เบต้ากลูแคน ช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันคือเม็ดเลือดขาวของคุณแข็งแรง ปกป้องคุณจากเชื้อโรคต่างๆ รวมทั้งเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรง โสมเกาหลีและโสมไซบีเรีย สารสกัดจากโสมจะช่วยผ่อนคลายความเครียด การอ่อนเพลียทำให้มีกำลังวังชา พร้อมทั้งช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย เห็ดหลินจือบำรุงร่างกายเพิ่มภูมิต้านทาน ป้องกันเซลล์มะเร็ง ลดคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นก็จะดีกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานและผู้ที่มีภาวะของโรคตับโรคไต สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยต้านอนุมูลอิสระชั้นเลิศ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคมะเร็ง ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย บำรุงผิวพรรณไม่ให้แก่ก่อนวัย เลซิตินจากถั่วเหลืองช่วยบำรุงสมอง เสริมความจำ บำรุงตับ ลดภาวะไขมันพอกตับ ลดคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคสมองและหัวใจขาดเลือด ซิงค์กลูโคเนต ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และลดการหลุดร่วงของเส้นผม และลดสิว ยังมีสารอาหารที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินอี สารสกัดจากส้ม ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง รวมทั้งฟื้นฟูสุขภาพ
เจ็บป่วยควรปรึกษาแพทย์